อายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับ โลงศพเขาไม่ได้ใส่ คนแก่นะครับ แต่โลงศพเขาไว้ใส่คนตายครับ
ไกลไปแล้วนะครับ
แล้วคนตายนะครับบางทีอายุน้อยก็ตายได้
เสรีครับ ผมว่าไกลไปแล้วครับ ครับกลับมาเถอะครับอย่าเพิ่งตายกลับมา ครับเอาเรื่อง ในสาระของรัฐธรรมนูญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับในฐานะสมาชิกวุฒิสภานะครับ ผมขอวิงวอนท่านประธานนะครับ ให้เตือนผู้อภิปรายนะสักนิดหนึ่งนะครับว่าผมว่าท่านกำลังทำผิดข้อบังคับข้อที่45เนี่ยและหลายครั้งแล้วนะครับ แล้วเมื่อกี้เนี่ยนะครับที่บอกว่าโลงศพเอาไว้ใส่คนตายเนี่ยนะครับผมว่ามันไม่เกี่ยวเลยนะ แล้วผมขอแก้นะฮะ
ครับ
ว่าโลงศพเนี่ย มันเอาไว้ใส่คนปากอย่างท่านเนี่ยแหละครับ
วิโรจน์ครับ ถอนนะครับถอนนะครับ